เอาเลยครับผมถ่ายวิดีโอครับ
อันนี้นะคะอย่างที่บอกไว้อะค่ะ เราก็คลีนด้วยการ
เขาก็เห็นแล้วเขาเข้ามาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้หนูประชุมตอนเที่ยง
กระดาษเปียกเวลาเราไปพบลูกค้านะคะ แล้วก็สิ่งที่สองคือน้ำแร่อย่างที่บอกคือมองเฟอร์หรืออีเวียนก็ได้นะคะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงบางคนไม่โทรบางคน โทรก่อนดี
เพราะว่าการนำพาน้ำเข้าสู่ผิวก็ใช้น้ำแร่
บางคนเนี่ยเขาบอกดูอยู่เงียบใช่ไหม เนี่ยรับทราบเขาดูกันหมดแล้ว
ตบมือหนึ่งครั้ง
ตบมือ
ครับ
เงียบเงียบไง เหมือนพี่ออฟ
ทีนี้การทำงานนะคะนุ่มจะ test ข้างเดียวอย่างที่การทำงานพื้นฐานที่เราได้เรียนกันมาในการทำ
จะได้มีสมาธิ
on ground แล้วเรา
จะได้ไม่เกลียดยังไงวะ
test ลูกค้าก็คือหนึ่งข้างเท่านั้น
โอ้
ใช้ในลักษณะของการแต่งหน้าก็ได้ ไม่จำเป็นต้องล้างหน้าลูกค้าออกนะคะ เดี๋ยวขอโทษนะคะพี่หลับตาด้านนี้นะคะ แล้วก็ฉีดอย่างเงี้ยค่ะ ให้ผิวมีน้ำชุ่มชื่น นะคะ เกาะน้ำนิดๆค่ะ แล้วก็ Serum นะคะ Serum ก็ของนุ่มจะไว้บนหนังหนึ่งหนังนะคะหนึ่งปั๊ม
หนึ่งปั๊ม
โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้นิ้ว คือการ test ของตัว Serum เนี่ย เราจะเริ่มที่เปิดตาก่อน เดี๋ยวคุณพี่หลับตานะคะ test นะคะ บางคนอาจจะแล้วแต่ถนัด บางคนอาจจะมายืนข้างลูกค้าด้านนี้ก็ได้ แล้วแต่ test แต่นุ่มจะ ถนัดของนุ่มแบบนี้ ก็คือ 1 เราจะ test จากหางตานะคะ ไปหัวตา แล้วก็ขึ้นเปลือกตา แล้วก็ยกไปเก็บด้านขมับแบบนี้นะคะ หางตา
เอาอย่างนี้ดีกว่า
หัวตายกเก็บข้างขมับ
ให้มีคนตัดสักคนเลย
เนี่ยนะคะ หางตา
เดี๋ยวอะไร
หัวตายกเก็บข้างขมับ ที่ยกเก็บข้างขมับก็คือเคยเห็นเวลาทำศัลยกรรมใช่ไหมคะ
จาน
ส่วนใหญ่ที่เขาทำเพราะนั้นเนี่ยทำแบบเบามือนะคะ
การเทสเซรั่มนะครับ
ขึ้นเปลือกตาแล้วก็ไปเก็บข้างขมับ test อย่างนี้ เราก็วนให้เขาลูกค้าเบาๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกลูกค้าด้วยว่าเวลาเราทำเราไม่เอาจากหัวตาไปหางตาเหมือนที่เคาน์เตอร์แบรนด์เขาทำนะคะ ไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช้แบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ น้ำหนักในการจับตรงนี้เพื่อล็อกหน้าไว้
แล้วจะรู้ไหมว่ามีหน้าจะเป็น
หน้าเพราะว่า
คือล็อกด้วยตัวของ
เราจะทำยังไงให้
ตรงนี้ค่ะผิวอะค่ะ
ลูกค้าเห็นหน้าเราไม่ใช่หน้าเฉยๆไง
เพื่อตรงนี้จะได้ยกผิวของเขาที่เป็นร่อง
ไม่แล้วจะรู้ได้ไหมอ่ะ
หางตานะคะ
มันไม่มันสันนิษฐาน
มัน อ๋อตกหนึ่ง
ไม่
สันนิษฐานสันนิษฐาน
สันนิษฐาน
วาดนะคะ วาดเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนลองทำนะคะ แบบนี้ ปึ๊บ นะคะ แล้วก็อีกนิดนึง นี้เราก็วาดไปเก็บ ตรงนี้นะคะ อันนี้ในส่วนของร่องแก้มเนี่ยนะคะ ไปเก็บข้างใบหูนะคะ
อย่างนี้ เราเอาคลิปจากพี่มาร์คก็ได้แล้วเราตัดต่อของเรามาใส่ปุ๊บว่านี่คือการตัวอย่างการเทสสินค้าแล้วก็ว่าไป โพสต์ง่ายกว่า ชัดกว่า แน่นอนกว่า
เช่นเดิมสังเกตไหมคะว่านุ่มจะใช้นิ้วล็อกไว้ เพื่อตรงนี้เหมือนคล้ายๆเราล็อกผิวอะค่ะ น่าจะได้ยกกระชับ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้มันยังไม่เยอะเท่าที่ล็อก ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ ร่องแก้ม วาดนะคะไปเก็บตรงนี้ ใช้มือนี่ล็อกก็ได้นะคะไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันจะฝืดมันไม่ฝืดเพราะน้ำมันจะนำพาผิว ทีนี้จากด้านล่างค่ะ เช่นกันค่ะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้บางคนใช้นิ้วนี้เดียวก็ได้แต่ไม่ใช้อันนี้นะคะเพราะน้ำหนักมันจะแรง นะคะปึ๊บ หน้าผาก ทีนี้จะสังเกตว่าอย่างเงี้ยถ้าแอร์ปุ๊บแห้งปั๊บสามารถฉีดได้อีก แล้วนวดต่อ เห็นไหมคะมาทางด้านนี้ก็ได้แล้วแต่คนถนัด อย่างนี้ก็ได้ เหมือนเดิม
ประมาณกี่นาทีคะ
อย่างนี้แนะนำนะคะว่า ทิ้งไว้ประมาณสัก 30-40 นาทีนะคะแต่เดี๋ยวลูกค้าน่ะเขาจะรู้สึกได้ตัวเองว่ามันเริ่มตึงนะคะ
30 วิหรือ30 นาที
30 นาทีค่ะ
ทิ้งไว้หมายถึงว่าเราไม่ได้นวดยาวถึง30เรานวดเสร็จแล้ว
เราทำแป๊บเดียวเองอะค่ะสักประมาณนี้5 นาที10 นาทีแล้วแต่ ระหว่างทำเราก็อาจจะบอกลูกค้าว่าเวลาทำนะคะพี่ก็เบามือนิดนึงเวลาทำหน้าอย่างเงี้ยพี่ก็ทำแล้วทุกวันเนี่ยแล้วหน้าพี่จะยกนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะเช่น อย่าแรงไป เพราะว่าผิวหน้าเรามันบอบบางอะนะคะ
ควรเทแค่ครึ่งหน้าด้วยใช่ไหมครับ
ทำแค่ครึ่งหน้าที่ไม่ทำทั้งหมดเพราะว่าเวลาถ่ายรูปมามันจะไม่ทราบเลยค่ะว่าเขาเปลี่ยนแปลงด้านยังไงแล้วเขาจะรู้สึกเลยว่าการทำงานของเราเนี่ยค่ะ ขนาดทำแล้วเนี่ยวันเนี้ย วันรุ่งขึ้นน่ะมันก็ยังตึงยังยกอยู่ ลูกค้านุ่มบอกว่าหูคุณนุ่มทำไมมันยังอยู่อยู่เลยอ่ะบอกก็นี่แหละค่ะเราไม่เหมือนแบรนด์อื่นก็เพราะแบบนี้ ของเรามันมหัศจรรย์กว่าเยอะ
พอเขาปิดสมัครปุ๊บแล้วค่อยมานวดอีกครั้งใช่ไหมคะ
อันนั้นก็ได้ค่ะถ้าเขาร้องขอนะคะก็เปิดของเขาเลยค่ะไม่ต้องเอาของเรา แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้พี่นกก็ต้องได้เบี้ยกลับบ้านในวันนี้
อ๋อเดี๋ยวพี่นกนี่ยกเว้นกรณีพิเศษ
อ๋อเหรอ
เขาปิดมาแล้ว
แล้วอีกข้างหนึ่งไม่ครบ
แล้ว
แต่ว่านี่จะ test ให้ดูก่อนไงครึ่งหน้าก่อนไง
แล้วสังเกตไหมคะว่าทุกอย่างมันจะมาทางนี้ขมับ
เดี๋ยวครึ่งหน้านี่เดี๋ยวให้
ข้างใบหูตรงนี้ยกขึ้นมาตรงนี้
ให้คู่พี่นกทำ
ศัลยกรรมอะค่ะ แต่พี่คนนี้หน้าผากเขาตึงเขาไม่ค่อยมีริ้วรอยริ้วรอยเขาไม่ได้เยอะมีแค่หย่อนคล้อยตามวัยเท่านั้นเอง
พี่นกนี่เกือบ80แล้วนะครับ
โอเค
นี่
ว่าง
อย่าทำให้พี่เจหัวเราะ
โอ้โทษครับ
อย่าทำให้หัวเราะ
โอเค
โอ้โทษครับ
ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้กี่นาทีคะนั่นแหละค่ะ แล้วก็ประมาณสักเลข8ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เนาะประมาณก็ 50เลข8เลข9เลข8เลข
หลับรอเลยไหม
ช่วงนี้ห้ามหัวเราะนะครับ
9
89ครับ
ทีนี้
ถูกใจกด89
89 89
จับคู่แล้วทำเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ลงเอ็ดเลยต่อไป อันนี้เรียบร้อยค่ะนางแบบตอนนี้